ผ่านกระบวนการมาเหมือนกันโอ้โหอันนี้ไม่กล้าหมุนเลย
ครับ
เดี๋ยวกลัวตก
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกเรานี่ยิ่งมือบอล
อันนี้สวยมาก <laughs> อันนี้คือสวยมาก
น้องโฟนเมื่อกี้เราออกจากห้องเตาใช่ไหม
ครับผม ใช่
ค่ะ
จากที่เราเห็นเป็นดินดำๆ
ครับ
พอเผาบิสไปแล้วมันก็จะเป็นดินขาวๆ
ขาวๆแบบนี้มีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดหนึ่งนะฮะ
เฮ้ย ใช่ งั้นเราไปลงสีกัน
ได้เลยนะครับ
ลงสีเซรามิกว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ
เราจะเอาให้เป็นปลาทอง
ใช่งั้นเราไปดูเลยค่ะ
<laughs> ได้เลยครับผม
อันนี้คือเราก็ขโมยมาด้วย จะบอกว่างานศิลปะยากมากเลยนะทุกคน
ส่วน เนี่ยค่ะคือการลงสี
มาเร็วมาเร็ว
นี่นะคะ
อ๋อ
อันนี้คือการลงสีเพ้
ครับ
ค่ะ
นสีในเซรามิกจากที่เราเห็นดำๆเนี่ยมันจะแกงกิ้งนะคะพี่เขาก็จะลงสี
ฮะ มีเสียงกิ้งกิ้ง
paint สีในแจกันในตุ๊กตาการ์ตูนทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
สีที่ใช้เนี่ยจะเป็นสีที่ ทำเซรามิกโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อ
ครับอ๋อสีสำหรับเซรามิกเลย
ใช่ค่ะก็ลงสีใครจะลอง paint บ้าง
ไม่ค่ะ
ผมไม่ไหวครับเรื่อง
<laughs> อันนี้คือขอลา
ผมกลัวสินค้าเสียหายเพราะว่าเรื่องศิลปะนี่ผมไม่ไหวจริง
ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใช้สมาธิมากนะคะแล้ว
ๆครับ
ใช่
ก็ต้อง มีความละเอียดอ่อนในการลงสีแต่ละอย่างแต่ละชิ้นงานนะคะ
โอ้โห ค่ะ
ครับผม
จากที่เห็นแกร่งๆแล้วก็จะเป็นลักษณะลงสีเพ้นสีนะคะนี่จะเป็นการลงสีบนแก้วกาแฟนะคะส่วนด้านนี้
อ๋อ เราต้องเขียนลวดลายก่อนอันดับแรกใช่ไหมคะแบบนี้แล้วเราก็
ใช่ค่ะสีที่ใช้ค่ะนี่ค่ะจอยลองไหม
ไม่ค่ะไม่จอยขอเซโนเลยค่ะ
นี่คือการลงสีนะคะ
โห ดูดิอันนี้คือต้องใจเย็นแล้วนิ่งมากเลยนะทุกคนนะ
มาที่ต้องมา
อันนี้เป็น ใช่ค่ะอันนี้เป็นการลงสีแก้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าพี่เขาจะวาดพวกภาพวรรณคดีเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ในโอ่งกระถางใบใหญ่ๆเนี่ย
โอ้
เขาต้องมีสมาธิประมาณไหนใครจะลองก็อันนี้ไม่ให้ลองไม่ได้เดี๋ยวเสียหาย
<laughs> อันนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ใส่เวลาโดนว่าได้ใบหนึ่ง บ่โดนค่ะ
ไม่นานแต่ว่าถ้าพี่จอยทำนะทุกคนบอกเลย
ไม่นาน
<laughs> 3 วันก็ยังไม่เสร็จโอเค
ลบแล้วเขียนใหม่ลบแล้วเขียนใหม่
แม่
<laughs> เราไปดูดีกว่า
เดี๋ยวไปดูภาพวรรณคดีกันนะคะ
โอเคค่ะไป
ตรงนั้นจะเป็น
อันนี้โอ้โห
ภาพอันนี้นะคะจะเป็นพวกโอ่งหรือกระถางใบใหญ่ที่เราเห็นในตอนปั้นขึ้นรูปนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ครับ
พี่เขาก็จะนำมาเพ้นสีนะคะเพ้นสีเพ้นภาพพวกภาพวรรณคดี
โห
นะคะสีที่ใช้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสี
อันนี้คือ
หมุนในเด้อ
<laughs> ต้องขอก่อน
นะคะจะเป็นอันนี้เป็นภาพที่ยังเนี่ย
อันนี้คือภาพ
ชีวิตชนบท
ชีวิตชนบท อันนี้ก็จะเขียนร่างภาพไว้ก่อนนะทุกคนแล้วก็ลง
การใช้
โฟอยากเห็นตอนโฟนเป็นเด็กน้อยไหม
สี
อยากเห็นฮะ
มาดูตรงนี้
ครับผม
มาทุกคน
มีจอยแม่อยู่ตรงนี้เลย
<laughs> มีจอยด้วย โอ้โห
การเล่นวัยเด็กนะคะ
อันนี้เป็นบีบีข้าวสารนะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ไหมคะใช่ไหม
คุณนะเหมือนเล่นตอนช่วงอนุบาลแต่ตอนนี้ก็อยากเล่นแต่ว่าเพื่อนไม่เล่นด้วยนะฮะ
คนไหนจอยนะ
จอยนี่อาจจะเป็นคนตัวสูงหน่อยเล็ก
ใจเย็นตัวใหญ่เกินไป
หัวล้านๆนี่ไม่ใช่เนาะ
อันนี้น่าจะเป็นผมนะ
อันนี้นะคะเป็นการวาดภาพบนเซรามิกนะคะ
อ๋อ นี่กลัวไม่กล้าหมุนไม่กล้าจับอะไรเลย
เป็นการละเล่นยุคเก่า
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ดูได้ ใครที่มาก็ลองเขียนได้เพี้ยนได้นะคะวาดได้
ครับผม
แต่ไม่ใช่พวกเราสองคนแน่นอน
สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาสถานที่แห่งนี้นะครับก็อาจจะมาทำความรู้มารับความรู้แล้วก็มาลองศิลปะเหล่านี้ได้นะครับเรียนเชิญทุกคนนะฮะใครอยากมามาเลย
ค่ะ
นะครับ
แล้วพี่กุ้งบอกว่า
มาไม่ได้เลยไม่ได้
โอ้มาเลย
ต้องมาที่ศิลปาชีพบ้านคุณนะคะ
คุณอาขามมาเลยคนว่า
มาเลยกับไปหาลอตเตอรี่แล้ว
อุ๊ย
พี่กุ้งบอกว่าเรามาสามารถมาทำได้แล้วก็เอาไปได้เลย
ใช่ค่ะถ้าคุณทำสวยก็
รอ เอาไปเลยสวย
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามส่งเสริมให้คุณเอาไปได้เลย
เผื่อๆได้สมัครงานด้วยได้การได้งานด้วยนะฮะ
อ๋อ
พี่ๆเขาทำตั้งแต่ ชินมือค่ะที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้มากมาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ขอให้มีฝีมือมีใจในการรักในการ
อ๋อ
ครับ
ทำใส่ใจกับงานทุกชิ้นมันก็จะออกมาสวยงาม
ค่ะ แล้วงานชิ้นนี้นะคะใช้เวลาเท่าไหร่คะ
เฮ็ดนานแล้วบ่ถามผู้เพิ่นเฮ็ดด้วย
เฮ็ดโดนแล้วบอกคะแม่
ครึ่งเดือนแล้วค่ะ
ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
ให้ใบเดียวเนี่ยบอกคะแม่ป๊าด
แล้วระยะเวลาการทำครึ่งเดือนเนี่ยหรือว่าสมมติเสร็จ1เดือนนะฮะใบนี้เนี่ยขายประมาณเท่าไหร่
ถ้าเราลงพวกน้ำทองหรือปิดเนี่ยจะอยู่
ครับ
ค่ะ
ที่ประมาณ10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
โอ้
ค่ะ
คุ้มค่ากับการรอคอย
สมราคา
เพราะว่ามันเป็นงาน handmade ฝรั่งจะชอบมาก
ครับ ครับผมมีความ
ค่ะ
จะเป็นงานจองหมดนะคะเนี่ยออเดอร์ลูกค้า
มั่น อ๋อเป็นการสั่งโดยตรงมา
ค่ะอ๋อ
เมียนจะเพิ่นสร้างว่าอยากได้ควายตัวนั้นเด้
อุ้ย
กระบาดควายได้เห็นว่าชี้
เต็ม
ไปเลยเฉียดไปแล้ว
เกินอยู่ได้ล่ะ
เมื่อกี้นี่ควายปุ๊บสั่งเขาหูปังเขา
ไปทางนู้นไปทางนู้นเนี่ย
อ๋อ
นะคะ
ไม่เพียงแค่แบบไหหรืออันนี้ใช่ไหมคะแก้วเราสามารถเพ้นได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะได้เราเพ้นแก้วฝั่งด้านนู้นก็
อ๋อแก้วจานอะไรคือได้ทุกอย่างเลย
ได้หมดค่ะ ต้องผ่าน
อันนี้ก่อน
ค่ะ
ผ่านบีสก่อนนะคะ ไหนขอดูดีกว่า
เป็นสำรวจดู
เราต้องไปดูทุกอย่าง เราจะดูทุกอย่างทุกคน อันนี้คือไหเพื่อใช้เวลานานแล้วเรามาดูอันนี้ดีกว่าว่าใช้เวลานานเท่าไหร่อันนี้แม่คะใช้เวลานานไหมคะในการทำ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ จะ
วันสองวันก็เสร็จ
2 วัน
2 วันไม่
แหม
บอกไม่ค่ะไม่ต้องมายุ่งฉันจะทำงาน <laughs> หยอกครับ
<laughs> อันนี้ก็คือ ผ่านกระบวนการมาเหมือนกันโอ้โหอันนี้ไม่กล้าหมุนเลยเดี๋ยวก็ตก
ครับ เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกเรานี่ยิ่งมือบอล
อันนี้สวยมาก
เดี๋ยวหมุนให้
<laughs> อันนี้คือสวยมากอ๋อนี่หมุนให้
โอเคต้องให้พี่กุ้นหมุนให้ใช่ฮะ
ต้องให้เจ้าถิ่นหมุนให้เจ้าถิ่นหมุน
อ๋อ
นี่นะคะเวลาหมุนสวยงาม
นี่เลยนะฮะตามนี้เลย
อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่อะคะแม่ถ้าขาย
อันนี้สีเขียวไผ่ตัดน้ำทองถ้าขายจะอยู่ที่250พร้อมจานพร้อมแก้วฝาปิดด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พร้อมเซตขาย
เรียกได้ว่าใครที่อยากจะเปิดร้านกาแฟนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะฮะ
รุ่นนี้แก้วเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มจริง
<laughs> อันนี้สวยแบบนี้แบบลายผ้าคามด้วยเหมือนผ้าคามเลย
เป็นลายไทยๆหน่อย
อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ
สกลนคร
สกลนครพวกลายมัดหมี่แล้วก็เขียนใส่
ครับ
ค่ะ
ในเซรามิกอย่างนี้ได้เลยนะคะเราต้องจับลักษณะนี้ค่ะอย่าให้โดนสีนะคะ
จับได้ โอ้โทษโทษโทษเกือบแล้ว
นี่ค่ะจับลักษณะ
ไม่กระจับขึ้นเลยกลัวทำตก
นี่
เดี๋ยววางไว้ก่อนดีกว่านะฮะ
อ๋อ โอเค
มีการวาดลำมวยโบราณของสกลนครเราก็มี
ค่ะ อุ้ยเหมือนอย่างพี่โฟนถือเลย
นี่นะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นวันนี้คือเวอร์ชันสำเร็จเลยใช่ไหมฮะนี่คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับอันนี้คือเทียบกันระหว่างว่า ก่อนที่จะลงสีสำเร็จกับสำเร็จแล้วนะครับนี่คือการ
ใช่ค่ะค่ะ
ลำมวยไทยของสกลนครนะครับ
ค่ะ
ค่ะพี่ไมตรีเป็นคนวาดสอบถามแล้วนะคะจะสักยันต์อะไร5 แถว6 แถว4 แถวเดี๋ยวพี่ไมตรีเขาทำให้
เอาแถวเดียววะผมเจ็บ
เขาบอก เขากลัวเราจับเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าห้ามจับ
โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นตาไม่ดีนะฮะ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นพี่โฟนนะเนี่ย
พูดถึงตัวเอง
<laughs> อันนี้น่ารักจังเลยดูดิทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นพี่จอยมากกว่านะฮะ
<laughs> อันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานครับ
ไม่นาน เป็นวันไหมคะหรือว่า
ไม่เป็นวันเพิ่งเขียนครับเพิ่งเขียน
ไม่เป็นวัน โอ้โหเพิ่งเขียนแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วน่ารักอันนี้ขายประมาณตัวละเท่าไหร่คะ
เพิ่งเขียน
ตัวอะไรพี่กุ้ง
แล้วแต่พี่กุ้ง
<laughs> ก็แล้วแต่พี่กุ้งเลย
เขาบอกว่าแล้วแต่พี่กุ้ง
พี่กุ้งตัวเท่าไหร่น่าจะ100เองครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้แล้วแต่พี่กุ้งพี่กุ้งคือผู้ตัดสิน
ครับผม
แม่นแล้วมีคนขาย
อ๋อดูน่ารักมากเลย
และตรงนี้นะก็จะเป็นโซนในการลงสี
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เรามาดูการปั้นการเผาการลงสีนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะมีทั้งการทำดอกไม้ประดับดอกไม้ปลอมนะครับแล้วก็จะเป็นการลงอะไรนะพี่กุ้งครับที่เป็นการ
ใช่ ใช่
เหมือนว่าอะไรเกี่ยวกับ
โอ้งานปักผ้า
ผ้างานปัก
ค่ะ
กุดนาขามเราเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์จะเป็น
ผ้า ครับ
เซรามิกเป็นหลักใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าของเรามีหลายแผนกค่ะ
ครบเครื่องเลยเรียกได้ว่ามาที่เดียวครบครัน
ครบเครื่องค่ะ
ในเมื่อทำแบบอันนี้แล้ว
เที่ยวให้แบบดูได้ครบค่ะ
ก็ต้องมีแบบอาจจะมีดอกไม้
เรามีแจกันแล้วก็ต้องมี
อ่ะ
ดอกไม้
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 แน่นอนเป็นของคู่กันเป็นของคู่กัน
อ่ะเห็นไหม เหมือนรู้เลย เหมือนรู้
มีแจกันแล้วเราจะพาไปดู
ค่ะ
ครับ
การทำดอกไม้ที่เลียนแบบธรรมชาติมากที่สุด
เรียกได้
ก็
ค่ะ
ว่าเหมือนเป๊ะเลย
อยู่ที่กุดนาขาม
นี่
นี่
เราไม่ต้องไปอยู่ที่เลย
ครับ
<laughs> ไม่ต้องไปหาลอตเตอรี่
ได้ครับ ผมไม่ต้องไปไกลเขา
เดี๋ยวจะพาจอยกับ
ค่ะ
พี่โฟน
โฟน
ครับผม
ไปดูแผนกดอกไม้ประดิษฐ์
ค่ะ
ได้เลยครับผม
ต่อเลยนะคะ
นี่พี่จะบอกเลยว่ามาคุ้มจริงๆที่กุดนาขามใช่ไหมพี่โฟน
ฮะ ใช่ครับใครที่อยากจะมาลองฝีมือตัวเองอยากจะมาประชันฝีมือ
ใช่ ใช่
<laughs> ได้หมดเลยหรือว่าอยากจะมาทำวิธีการใหม่ๆหรือว่าจะมีไอเดียใหม่ๆขึ้นมา
เออ ใช่
มาวาดมาออกแบบได้ใช่ครับมาต่อยอดได้
ค่ะมาต่อยอดได้ค่ะ
และที่สำคัญนะสามารถทำงานที่นี่ได้ด้วย
ใช่ครับผม
ได้ค่ะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส
บอกว่า รู้จักพี่กุ้งใช่ตั้งแต่มาทุกคนยิ้มด้วยหมดเลย
ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความรู้ได้
เราเฮ้ยมาจะบอกเฮ้ยเรามาจากวิดีโอพี่โฟนพี่จอยนะ
อ่า
<laughs> สุดท้ายพี่กุ้งบอกไม่รับ <laughs> จอยทำหูขาดไว้
พี่ไม่รับนะแต่ว่าศิลปาชีพบ้านกุดนาขามเนี่ย
รับ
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 ให้โอกาสทุกคนที่เข้ามา
รับทุกคน
ครับผม
ค่ะ
ค่ะงั้นเราไปดูดอกไม้ประดิษฐ์กันนะ
โอเคค่ะ
ได้เลยครับผมตามมาเลย
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับ